มันมีคำพูดตอนนั้นเลยว่าดีเจอาจจะไม่จำเป็นแล้วสำหรับวิทยุ กูเป็นดีเจมาตลอดชีวิตไง กูรับไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่จริง กูจะทำรายการให้ดูแบบไม่เปิดเพลงเลย Club Friday เกิดขึ้นจากแค่นั้นเองค่ะ
วันนี้เราใช้เวลาไม่นานในการนัดคิวสัมภาษณ์พูดคุยเรื่องของผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศไทย <laughs> ที่ผมรู้จักหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ใช้เวลา สิบแปด ปีนะในการเดินทางมาสัมภาษณ์ในวันนี้ได้นะครับ เดี๋ยวนี้เราคุยกับพี่ฉอดเลย
อยากถามว่าแล้วเธอล่ะ ความสุขเธอนั้นเป็นไง หน้าตามันเหมือน
พี่
โทษที
ฉันไหม
สบายมากครับ
ชีวิตถูกว่า
อยากจะรู้
เมื่อกี้ผมมาถึง
ค่ะ
พี่ยามไม่ให้เข้านะรถตู้เขาบอกว่ามากับคุณว่านครับโอ้ไม่ได้ครับเข้าไม่ได้ครับวันนี้มีถ่ายงานข้างหลังมีถ่ายรายคงรายการเขาบอกไม่ไม่ได้ครับพี่บอกไปเลยมามาสัมภาษณ์พี่ฉอดอ๋อมาสัมภาษณ์พี่ฉอดครับอ๋อเชิญเลยฮะเข้าได้เลยครับนี่เบอร์มันคนละเบอร์
ไม่ได้อะ ใช่ไหม ให้มันรู้กัน
ครับ
ว่าใหญ่ขนาดไหน
ประชาชื่นเนี่ยยินดีสุดๆนะครับแล้วก็ซีซั่นนี้สำคัญเลยคือผมบอกคนดูตลอดว่าต้องเป็นบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องแล้วก็มีความสำคัญในชีวิตผมมากๆอย่างที่เห็นพี่นิ่ม
ค่ะ ค่ะ พี่
นั่นคือเรื่อง
อันนั้นเซอร์ไพรส์ที่สุด
แล้วมีคนส่งมามากมายครับผมว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
นั่นเป็นการพูดมากที่สุดของพี่นิ่มในชีวิตที่รู้จักกันมา
มีคอมเมนต์หนึ่งดีมากครับบอกว่าไม่เคยเห็นพี่นิ่มในรูปแบบภาพเคลื่อนไหวมานานมากแล้วปกติแม้แต่พี่ฉอดทำคอนเสิร์ตสีฟ้าเนี่ยเต็มที่ของแกก็คือภาพนิ่งภาพหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ขึ้นไปขึ้นไปกล่าว
แล้วแกก็จะคอยวิ่งวิ่งหนีตลอดเวลา
วิ่งหนีตลอดเวลานั่นแหละครับวันนี้มันก็เลยถึงวาระของพี่ฉอดแล้ว
อ้าวเหรอ
ขอบคุณอย่างรุนแรงนะครับขอบคุณอย่างรุนแรงมากๆเราใช้เวลาทั้งหมดรู้จักกันมาประมาณสิบแปดปีเข้าไปที่สิบเก้าตอนนั้นสิบผมสิบเก้าขวบ
ยินดีค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยเนอะ
ตอนนั้นตอนนี้ผมสามสิบเจ็ดเข้าสามสิบแปดขวบงั้นก็แปลว่าเวลามันผันผ่านไปตามนั้นนะครับผมจะไม่
เอ๊ะทำไมว่านทำไมว่านแก่คนเดียววะ
ไม่เลยพี่ฉอดเท่าเดิมพี่ฉอดเหมือนเดิม
เออนั่นดิทำไมพี่ยังเหมือนเดิมอยู่เลย
ผมก็เห็นแบบนั้นแหละครับ
เออกล้องกล้องเห็นหน้ามันไหมคะตามันเฟกสุด
ไม่จริงครับถ้าไม่มีพี่ฉอดเนี่ยไม่มีผมตรงนี้นะอันนี้ผมใช้คำเชยๆเลยนะแบบนี้เลยนี่คือบุคคลผู้หยิบยื่นกว่าหมื่นโอกาสให้ผมนะอ่าจากเด็กกระป๋องกระแป้งในวันนั้นนะครับอ่าให้ผมมา
ๆค่ะ คือคือจริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นการชดเชยคือสมัยตอนที่ว่านประกวด เอ เอฟ
ครับ
นั้นเนี่ยพี่ก็จะเป็นคนที่ขึ้นชื่อมากในการที่เชียร์ใครมั่งแพ้ทุกอย่างเชียร์ฟุตบอลบอลแพ้เชียร์คนคนตกรอบอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นแบบจนจนลูกน้องเนี่ยบอกว่าพี่อยากดูบอลหรือพี่อยากเชียร์อย่าพี่อย่าเชียร์อะไรทั้งนั้นอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันหนึ่งพี่ก็ได้เอื้อนเอ่ยขึ้นมาว่าเฮ้ยคืนนี้มันมีคืนนั้นพอดี
ครับ ครับ
คืนนี้เชียร์ว่านดีกว่า
โอ้
ทันใดนั้นว่านก็ตกรอบในคืนนั้น
ศักดิ์สิทธิ์สุด
พี่ก็เลยพยายามทำทุกอย่างเพื่อชดใช้
ๆอ๋อครับ
ในสิ่งที่พี่กระทำไปอันนี้เป็นการล้างกรรมที่มีต่อกันไปแล้ว
อ๋อโอเคครับ
ตอนนั้นเนี่ยก็มีว่านมีโจเนาะ
ครับ
เออไอ้นี่มันตลกดีเนาะมัน มันประหลาดดีอ่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ <laughs> เป็นคำชมที่น่ารักและสร้างสรรค์น่ารักสุดๆครับ
มันดู <laughs> มันดูมันดูไม่ปกติ
ก็ครับเป็นการชมในชมอีกทีหนึ่ง
คือพี่อยู่กับนักร้องอยู่กับศิลปินอยู่กับคนดังมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นว่า
ครับ
pattern ของของชีวิตของคนเหล่านี้เป็นยังไงก็ก็มีไอ้นี่มันไม่ปกติดีก็เลยรู้สึกเออมันก็แปลกดี
ครับ พี่ฉอดเคยพูดเรื่องนี้ให้ผมฟังเมื่อเมื่อหลายปีก่อนแหละผมก็นำมาใช้ตลอดว่าถ้างั้นก็อย่าทำตัวปกติไปทำทำเป็นตัวเองนี่แหละ
ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง
ทำของเราไปประเด็นสำคัญเลยคือมีช่วงหนึ่งที่มันมีเสื้อฮิตตัวหนึ่งอ่ะไอ้ทำงานทำงานทำงานอ่ะคนแรกที่ผมคิดถึงคือพี่เลยนะนี่แหละคนนี้แหละทำงานทำงานทำงานอีกบรรทัดก็ได้อีกสี่บรรทัดก็ได้ทำงานโว้ย แล้วเวลามันผันผ่านมาสิบแปด สิบเก้าปีที่เรารู้จักกันมาครับผมเคยเข้าใจนะว่าคนเราพอโตขึ้นงานมันต้องน้อยลงแล้วรายได้มากขึ้นหรือเท่าเดิม
ค่ะ อืม ค่ะ
พี่ฉอดไม่ได้ทำแบบนั้นให้ผมเห็นเลย ไม่เลยแม้แต่ครั้งเดียววันนู้นกับปัจจุบันนะครับมันหนักหนาขึ้นหรือมันมันเบาลงไหมฮะ
อ่ะ ถ้าถ้าพูดถึงว่าคำว่างานเยอะ ต้องอธิบายก่อนว่าพี่ฉอดทำอะไรบ้างตอนนี้ทำละครก็จะเห็นละครไปตาม
ครับ
ช่องต่างๆเต็มไปหมดเลยปีหนึ่งก็สักสิบกว่าเรื่องมั้ง
ครับ
เอ่อซีรีส์ Club Friday The Series ปีหนึ่งก็ห้าสิบสอง อี พี
ครับ
Change จะมีเป็น Change Original ก็จะเป็นละครที่แบบเป็นของเป็นซีรีส์ของตัวเอง นี่ก็เป็นงานแปลกใหม่ตื่นเต้นกำลังตื่นเต้นอยู่ตอนนี้ใช่ป่ะทำ showbiz ก็ทำคอนเสิร์ตปีละ สามสี่ คอนก็ว่าไป
ครับ
ทำอีเวนท์ที่เป็นแบบ festival ก็มี Love Fest ทำรายการออนไลน์ก็ทำนะ Change ก็มีรายการออนไลน์รายการทีวีก็มีใช่ไหมขับโชว์อ๋อนี่ไง
ครับ
on tour เดี๋ยวกำลังจะไปโรงเรียนสถาบัน on tour ค่ะแต่นี้คืองานที่ที่บอกว่าเยอะ
ครับ
แต่กำลังจะบอกว่ารู้ไหมว่าอาชีพพี่อะ คืออาชีพอะไร
ถ้าผมเดาเมื่อกี้เนี่ยถ้าคนฟังผมจะบอกว่าอ๋อพี่รับจ้างทั่วไป เหมือนเราเจอรถกระบะที่ติดอยู่แล้วก็
เป็น
รับจ้างทั่วไป
เออพี่เป็นช่างค่ะ พี่เป็นช่างเขาเรียกว่าช่างตัดขอบ คือเอาจริงๆงานทุกอย่างที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเขาจะมีคนที่เขาเป็น specialist คือเป็นเป็นคนทำอยู่แล้วเช่นเช่นสมมติพี่ทำสี่แยกพี่ก็ร้องเพลงไม่เป็นนะ
ครับ
พี่ก็ไม่สามารถจะบอกว่านบอกโอ๊ตออฟป๊อป ใดๆได้ว่าเฮ้ยร้องแบบนี้แบบนั้นสิเพราะพี่ร้องเพลงไม่เป็นพอถึงเต้นพี่ก็เต้นไม่เป็นพี่ก็ไม่สามารถจะไปบอกพี่อู๋ได้ว่าพี่อู๋เต้นแบบนี้สิรู้ป่ะ
อ่า ครับ
ออกแบบอะไรใดๆพี่พลเขาก็ทำรันโชว์พี่ต้นเขาก็ทำอย่างเงี้ยคือทุกคนเขาก็ทำหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วถามพี่ทำอะไร
ครับ
ดูเหมือนพี่งานหนักจังเลยพี่พี่ทำอะไรอยู่ นี่แหละค่ะอาชีพของของช่างตัดขอบเอาจริงๆพี่เริ่มตัดขอบตั้งแต่
ครับ
day one ที่เริ่มทำงานละตั้งแต่วันที่คุยกันว่าจะทำคอนอะไร เอ่อ น้องๆก็จะคิดปัจเจยะเลยพี่ก็จะตัดขอบตรงนั้นว่าอันนี้อันนี้ไม่เอาเอาอันนี้เออนี่น่าจะเป็นไปได้อันนี้อย่าดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอถึงเวลาอ่ะเรียงเพลงคิดสคริปต์คือมันจะถูกตัดขอบมาเรื่อยๆ run through คือครั้งแรกของการประกอบร่างทุกอย่างแล้วก็นั่งดูเพื่อจะตัดขอบมันครั้งสุดท้ายว่าไอ้นี่เกินว่ะไอ้นี่ซึ่งไม่มีพี่ได้ไหมได้นะ ไม่ต้องมีพี่ก็ได้ แต่ว่ามันก็เคยมีคนพูดค่ะว่าบางโชว์ที่เราไม่ได้ทำ
ครับ
เขาก็จะมีคำถามว่า เอ๊ะทำไมมันถึงได้เขย่งเขย่งทำไมเพลงมันต่อแล้วลุกขึ้นลุกลง
อ่า
ทำไมความ smooth ของหรือการเข้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็จะมีคำถามมาเยอะๆว่า เอ๊ะทำไมคอนที่ไม่ได้ทำทำไมมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่ง อ๋อ เพราะเราไม่ได้ตัดของมัน
ตอนนั้นเหมือนเขียนสคริปต์เองด้วย
ใช่ใช่เมื่อก่อนเมื่อก่อนทำเองตัดเอง
เรียง song list เองด้วย เมื่อก่อนมันจะมีรถเนี่ยมันต้องใส่ซีดีฟัง แล้วพี่ฉอดเนี่ยจะมีถาดซีดีจำนวนมากรกมากๆเอารถเรียกว่ารถรกมากๆแล้วไม่ได้รกแบบผู้หญิงปกติไม่ได้มีเสื้อผ้าไม่ได้มีรองเท้าจำนวนมาก
ค่ะ ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีอะไรเลย
มีซีดี
ค่ะ
กับเอกสารอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยแล้วไอซีดีเนี่ยมันก็ไปสู่การสร้างคอนเสิร์ต
เราชอบมาก เมื่อก่อนขับรถเองเราชอบมากเวลารถติด
ครับ
คนอื่นจะเกลียดรถติดพี่จะชอบรถติดมาก
ครับ
เพราะรถติดทำให้พี่ได้จดอะไรที่พี่คิด พอรถขับรถใช่ป่ะ เราก็จะคิดคิดใช่ป่ะ พอรถติดปุ๊บเราก็จะจด ซึ่ง เอ้า มึงอย่าเพิ่งออกสิ เดี๋ยวกูยังจดไม่เสร็จเลย เดี๋ยวลืมเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่เป็นคนชอบรถติดมาก
โอ้เลยเลือกทำงานแถวอโศกเพราะรถติดสุดๆครับ
จากกรุงเทพไปพัทยาอย่างเงี้ยโอ้โหคิดอะไรได้บานเลย
ครับ อ่า
สคริปต์บางบางโชว์บางคอนเสิร์ตอะคิดด้วยเส้นทางกรุงเทพพัทยาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ยากค่ะ น่ารำคาญมากกว่า <laughs> คือพี่ชิน เอาจริงพี่ชินกับการใช้ชีวิตอยู่กับคนหลายๆประเภทเนอะ เพราะชีวิตพี่จะเจอคนหลายๆประเภท
ครับ
มันไอ้พวกสี่แยกมันก็เป็นประเภทหนึ่ง เออ มันน่ารำคาญแหละ ใช่ป่ะ น่า เอาทุก เอาทุกคนเคยทำงานกับพวกนี้ก็จะเข้าใจพี่เนอะว่ามันน่ารำคาญ แต่ในความน่ารำคาญนั้น หนึ่งมันคือมันมีความสามารถมากจริง มันเจ๋งจริง
ครับ
พี่ยอมรับในความเจ๋งของพวกมัน ด้วยความสามารถทุกประการน่ะ มันแบบเอื้อสมบูรณ์พร้อมและ พี่ happy ในการเป็นเพื่อนของพวกมันที่
ครับ
มันเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
จริงๆ แล้วพอมันอยู่บนเวทีแล้วมันสนุกอ่ะ เพราะว่ามันความเป็นเพื่อนกันนั้น
ก็จำกัดความด้วยครับ
พี่พี่ก็เลยยอมอดทนกับความน่ารำคาญของพวกมัน เพื่อทำให้คนดูทุกคนของเรามีความสุขได้
เหมือนเป็นกลุ่มคนบ้าที่ทำงานได้แค่นั้นเอง
ถูกค่ะ ถูก
ครับ
ใช่ Club Friday มันเกิดขึ้นจากการที่ยุคนั้นนะคะ มันเป็นยุคของ format ของสถานีวิทยุเนี่ย
ครับ
ต่างประเทศมันเข้ามา แล้วเขาก็จะเปิดเพลงอย่างเดียว มันมีคำพูดตอนนั้นเลยว่า ดีเจไม่สำคัญแล้วเพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีต่างๆในการเรียงเพลงเปิดเพลง
ครับ อ๋อที่เป็นสล็อตตะกร้า เอ บี ซีเหมือนที่ตอนนู้นครับ
ถูกต้องแล้วมันก็จะมีสถานีวิทยุหลายๆอันที่มันแบบโอ้โหเรตติ้งแบบดีมากเลยจนถึงมีคนพูดว่า
ครับ
ดีเจอาจจะไม่จำเป็นแล้วสำหรับวิทยุ กูเป็นดีเจมาตลอดชีวิตไง กูรับไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่จริง กูจะทำรายการให้ดูแบบไม่เปิดเพลงเลย
โอ้
Club Friday เกิดขึ้นจากแค่นั้นเองค่ะ <laughs> ขอโทษนะคะ
ก็
พูดจาไม่สุภาพนิดนึง เฉพาะไอ้นี่เท่านั้นที่พี่จะพูดแบบนี้
ก็จริงนะครับเพราะว่านั่นคือประมาณจัดสองชั่วโมง
ใช่ ไม่เปิดเพลงเลย
สองชั่วโมงไม่เปิดเพลงเลยถ้าเปิดเต็มที่ก็เปิดตอนหัวเข้ารายการเป็นธีมเป็นธีมของวันนั้น
นิดนึงเพลงนึง อะไรอย่างเงี้ย ใช่
ทำนองนี้
ค่ะแต่ว่าปัญหาที่เกิดจากนั้นก็คือ
ครับ
สวยแล้วมึงคุยอะไรกันดีวะ <laughs> ตอนนั้นก็แบบโอเคกับพี่อ้อยสนิทกันโอเครายการแบบนี้ก็น่าจะเป็นพี่อ้อยพี่ฉอดแหละเพราะว่าปกติเราสองคนก็จะเมาท์มอยกันด้วยเรื่องสารพัดสิ่งอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ใช่แต่วันที่จะจัดรายการคือแล้วเราจะคุยเรื่องอะไรกันดีวะพี่อ้อยพอดี Green Wave อะค่ะเขาจะเป็นคลื่นที่มันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์อะไรคนฟังก็ชอบโทรเข้ามาแชร์นั่นนี่อยู่แล้วเนี่ยโอเคคุยเรื่องนี้ดีกว่าแต่ว่าปัญหาคือทั้งพี่และพี่อ้อยนั้นมิได้เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือมีประสบการณ์ใดๆในเรื่องของความรักมากพอที่จะมานั่งคุยกันอยู่สองคน
ครับ ครับ
เราก็เลยดึงเอาคนฟังให้โทรศัพท์เข้ามาเราก็ตั้งประเด็นขิงข่าอะไรขึ้นมาจำได้เลยว่าครั้งแรกขิงข่ามากๆอะไรสักอันหนึ่งแล้วดูสิว่าจะมีคนคุยกับเราไหมวะปรากฏว่ามีคนโทรเข้ามาเต็มเลย
โอ
ก็เลยเริ่มส้นุกมาเรื่อยๆมันก็มาจน มาถึงวันนี้ประมาณสิบห้าปี
ครับตอนแรกกับผมกะว่าพอพี่ฉอดทำ Club Friday แรกๆใช่ไหมครับผมก็ลองหมุนๆไปฟังดู ไม่เข้ากับเราไม่เหมาะไม่เหมาะฟังไปสักพัก เฮ้ยอินตอนแรกว่าไม่อินเรื่องแบบเรื่องคนอื่นทั้งนั้นน่ะ
คอมเมนต์โน่นนี่ตลอดเวลา
ฟัง ฟังไปคอมเมนต์ไว้เฮ้ยแม่งอินไว้ทำไมเรื่องแค่นี้มึงไม่รู้
คนทุกคนตอบปัญหาความรักได้
ครับ
ถ้าไม่ใช่เรื่องของตัวเอง
ครับ
อย่างที่บอกนะพี่อ้อยพี่ฉอดไม่ได้มีคุณสมบัติอะไรที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้เลย
ครับ
แต่ว่าบังเอิญหนึ่งเราเป็นคนฟังเก่ง
ครับ
ชอบฟังเรื่องชาวบ้าน อันนี้ต้องเป็นคุณสมบัติที่ต้องมีนะไม่เอาจริงๆไม่งั้นเราจะนั่งฟังเรื่องชาวบ้านอยู่เป็นวรรคเป็นเวรพี่ชอบใช้วิธีโยนคำถาม
ครับ ครับ
แล้วให้เขาตอบ แล้วมันก็เหมือนเราช่วยกันคิดอย่างบางทีบางคนนะบอกว่าโอ้โหแบบเจอคนคนหนึ่งแบบรักมากเลยค่ะพี่แต่เขาก็แบบว่าทั้งเจ้าชู้ขี้เมากินเหล้าทำร้ายร่างกายตึ๊ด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 ทุกอย่างพี่ก็จะถามว่าเหรอน้องแล้วเขาน่ารักตรงไหน
อ่า <laughs>
น้องก็จะเงียบไปแป๊บหนึ่งแล้วน้องก็จะบอกว่าเออนั่นสิคะพี่ ได้ป่ะมันคือการคุยกันมันคือการโยนแล้วเออจริงว่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ตอบตัวเองได้เลย
ถูกต้องเอาจริงๆทุกคนที่โทรมาคุยกันนั้นเขารู้อยู่แล้วว่าเขาควรจะทำยังไง
ครับ
เขาแค่ ยังไม่อยากทำ หรือยังทำไม่ได้เท่านั้นเอง
พอวันที่พี่ฉอดเปลี่ยนมาทำ Change สองห้าหกหนึ่งเนี่ยครับอยู่ดีๆก็มาผลิตละครจำนวนมากจากที่เมื่อก่อนก็ไม่ได้ทำละครจำนวนมากแบบนี้ทำอย่างอื่นแล้วก็อ้าวหลายคนก็ไม่รู้เรื่องสนิมน้ำค้างนะไม่เป็นไร
น่าเกลียดมากเถอะ
หาอะไรตีหาอะไรตี
อะไรฟาด
หาอะไรฟาดหลายคนก็ไม่เข้าใจเรื่องสนิมน้ำค้าง
อะไร เออทำไมทำไมทำไมเข้าใจมัน
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปแตะมันมันเขียนบทประพันธ์มาก่อนนะเขียนเขียนนิยายมาก่อนนะ
หยุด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 พอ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 
พอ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 นะเรื่องนี้ไม่ต้องไปแตะเยอะไม่ต้องไปแตะเยอะ
อาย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 เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคนสมัยนี้เขาคุยอะไรก็ได้เดี๋ยวไปคุยมาอ่านอายแย่เลย
เอาสนิมน้ำค้างนะเอาลองไป search สนิมน้ำค้างดูนะ <laughs> ถ้าถ้ารู้จักพี่ฉอดมาผมไม่เคยทราบว่าพี่ฉอดชอบทำชอบผลิตละครเลยเพราะว่าเหมือนที่รู้จักจะทำอย่างอื่นจะทำเรื่องเพลงเรื่องคอนเสิร์ตซะเยอะครับ
ค่ะ ละครจริงๆมีความจำเป็นตอนนั้นมาทำช่องยี่สิบห้า
อ้าว
ตอนนี้ดูช่องยี่สิบห้าค่ะแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่า
ครับ
มันมันก็ต้องมีละครมันก็มีเส้นละครตอนสองทุ่มครึ่งเนาะแล้วเราก็เป็นคนที่ไม่ชอบไงไม่ชอบแบบว่า ให้คนนั้นทำคนนี้ทำคนนี้คนนี้แล้วเราคุมคุณภาพไม่ได้
ครับ
เราก็เลยทำเองนั้นพอตอนมาทำเชนมันก็คงเป็นการต่อยอด แต่เอาจริงมันไม่ควรทำเยอะขนาดนี้หรอก <laughs> เอาจริง
<laughs> เต็มไปหมดนะครับแล้วก็เวลาผมกลับบ้านเนี่ยก็จะผมไม่ได้ดูทีวีซะเป็นส่วนมากใช่ไหมครับแม่ก็จะดู
ๆเอาเอาจริงๆ เอาจริง ค่ะ
แม่ก็บอกนี่เรื่องนี้กำลังมาสนุกเลยพี่ฉอดทำอ่ะผมก็โอเคนั่งดูแป๊บหนึ่งอ่าโอเคกลับมาอีกสักเดือนหนึ่งเดือนเรื่องนี้กำลังมาสนุกเลยพี่ฉอดทำเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ย Inception มันมันมันประโยคเดิมกับเดือนที่แล้ว
เออ
อันนี้ก็พี่ฉอดทำอันนี้พี่ฉอดทำเอาอีกแล้วทำอย่างนี้อีกแล้วทำ
ค่ะ แล้วที่แล้วที่สำคัญคือเอ๊ะมันคนละช่องกัน
มันคนละช่องกันเฮ้ยอันนี้สนุกเลยกำลังมาพี่ฉอดทำประโยคมีแค่นี้ประโยคมีแค่นี้ปุ้มปุ้มปุ้มอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ครับใช่ครับ
แม่เป็นแฟนคลับนะเนี่ย แล้วถามว่าทำไมถึงอยากทำ
ครับ
เพิ่งรู้สึกเหมือนกันว่าชอบทำละครว่ามันสนุก
อ๋อ
คือคือคืออย่างนี้ค่ะมีหลายสิ่งมากที่ สมมติว่าเมื่อก่อนพี่ทำวิทยุ
ครับ
พี่เป็นคนเกลียดทีวี
นั่นน่ะสิครับ
เพราะพี่รู้สึกว่าการจัดรายการวิทยุมันคือพี่เป็นดีเจแล้วพี่ก็นั่งแล้วพี่ก็คุมทุกอย่างได้สิบโมงจัดรายการพี่มาสิบโมงพี่ต้องจัดรายการเที่ยงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันคุมทุกอย่างได้
ครับ
แต่พี่มาทำทีวีนั่งรอกันเป็นวันๆเพื่ออะไรไม่รู้อะไรเงี้ยเนี่ยออกมาบางทีบางคนไม่พร้อมคนเดียวเองทุกคนต้องนั่งรอหมดอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยเข้าใจ แต่ในที่สุดแล้วพอมาทำเออมันก็สนุกดีแล้วพี่ก็ไปเจออันนึงเขาบอกว่าเขาบอกว่าอัจฉริยะอ่ะคือคนที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ
อ่า
พี่ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะหรือว่าพี่จะเป็นอัจฉริยะวะ
เป็นไปได้ครับ
เออเออเออ
เป็นไปได้สูง
ก็เลยลองทำสิ่งที่ไม่ชอบดูแล้วคือผู้ใหญ่สมัยก่อนจะสอนเราว่าอย่าเป็นเป็ด
อย่าไปทำหลายอย่าง
อย่าไปทำหลายอย่างแล้วไอ้นี่ก็ทำไม่ได้แต่สมัยเนี้ยต้องบอกว่าเป็นเป็ดกันเถอะ
ครับ
เพราะมันมีโอกาสอะไรแบบเยอะเต็มไปหมดเลยเราก็ไม่ควรปิดโอกาสตัวเองเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราไม่ชอบมันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่เราทำได้ดีก็ได้
ครับ
พี่ก็เลยหาเหตุผลเยอะแยะเลยนะแต่สุดท้ายสรุปแล้วว่า ก็สนุกดีกันทุกวันนี้ก็สนุกกับการทำละคร
มันมีอันนึงที่นอกจากด้วยความรักกันส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าพี่เป็นซูเปอร์บอสของทีมงานหลายๆคน ของพนักงานบางคนของพี่ฉอดเนี่ยอยู่กันมาตั้งแต่โอ้โหจนดาวหมดฟ้าอืมอย่างพี่ติ๊กเนี่ยเลขาเนี่ยติ๊กเลขานี่นะผมเนี่ยทึ่งจริงๆนะ ขาดพี่ติ๊กไปคนหนึ่งพี่ฉอดจะรันชีวิตยังไง
โอ้แย่เลยเนี่ยใช่เพราะทุกอย่างในชีวิตอยู่ที่มันหมดเลย
พี่ติ๊กยังยืนยันเหมือนเดิมครับว่าพี่ฉอดทำงานเจ็ดวัน
ค่ะ
ไม่มีวันหยุด
ค่ะ
ไม่ต้องการวันหยุดอ่าอยากได้อะไรเดินมาดูตารางผมเดินเห็นตารางปุ๊บอู้ แล้ววันเวลาว่างที่มันควรจะมีล่ะครับมันมันขาดหายไปไหนครับในในปัจจุบันนี้มันต้องมีบ้างสิฮะ
คือต้องบอกก่อนว่าทำเยอะแต่ไม่ได้รู้สึกลำบากยากคือถ้าถ้ารู้สึกลำบากหรือรู้สึกไม่ ไม่มีความสุขหรือเหนื่อยเกินไปเลยคงหยุดแล้วแต่ว่าตอนนี้มันก็โอเคมันก็ดีอยู่ก็ไม่ได้ดิ้นรนไขว่คว้าว่าจะต้อง เวลาว่างเหรอ ก็มีตามปกติมั้ง สมมติเสร็จงานสี่ทุ่มห้าทุ่มหลังนั้นก็ว่างไง
ครับ
ใครจะทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ไม่ได้ทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมง เสร็จงานเที่ยงคืนหลังจากเที่ยงคืนก็ว่างไง ก็ดูซีรีส์ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผมเคยเอาเรื่องนี้แบบแบบพี่ฉอดมาใช้นะแบบว่าอ๋อก็เดี๋ยวทำงานก่อนสามทุ่มเสร็จไงแต่ว่า
ค่ะ
รอบๆเราจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่านั่นคือเวลาว่าง
เอาไม่พี่ก็เคยโทรหาลูกน้อง
ครับ
ฮัลโหล อ๋อ ยังอยู่ออฟฟิศเปล่า พี่คะ นี่มันห้าทุ่มครึ่งค่ะ อ๋อ โทษโทษโทษ โอ้ พี่ขอโทษ พี่ลืมไปว่ามันห้าทุ่มครึ่ง
ยังชอบทำอะไรซ้ำๆเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหมครับเช่น
ค่ะ
วันที่เราต้องเข้าไป ซ้อมคอนเสิร์ตวันแรกที่พารากอนก็จะลงมากินไอติมสักลูกหนึ่ง
ต้อง
หนึ่งลูก
รัมเรซินสเวนเซ่นถูกต้อง
ใส่กล้วย เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ข้าวไก่ซีอิ๊ว
ยังกินอยู่
ทำนองนี้ไม่ใส่ผัก
ถูกต้อง ถูกต้อง
อ๋อผมเห็นเพิ่มอันนึงเป็นมาม่าเจโอ นิดหน่อย
ก็มีก็มี มันก็จะมีเพิ่ม แต่ว่าการเพิ่มที่ว่านั้น เป็นการเพิ่มที่เหมือนเดิมอีก เช่น ไปร้านเจโอก็จะกินเมนูเดิม
เหมือนเดิม
ไปร้านร้านใหม่แต่เมนูเดิมๆก็จะกินเมนูเดิม
ทำอย่างเดิม
กระบาลก็ไม่เคยเปลี่ยน
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม เสื้อผ้าก็ไม่เคยเปลี่ยน
เหมือนเดิม
ถูก รองเท้าคู่นี้ใส่มานานมาก
เออ
วันก่อนลงไปมีคนบอกว่าอยากซื้อรองเท้าใหม่ให้พี่ฉอดจังเลย ขอบคุณนะคะน้อง
ครับ ไม่ต้องยุ่ง
ไม่ต้องแปลกใจที่พี่จะแต่งตัวเหมือนเดิม เพราะว่าพี่เปลี่ยน
ครับ
พี่เปลี่ยนแล้วนะ พี่พี่ในความสะอาดพี่สะอาด
น่าผมเข้าใจเรื่องนี้ครับ
แต่พี่อาจจะซื้อกางเกงเหมือนเดิม เสื้อยืดเหมือนเดิมแล้วเวลาหยิบหยิบใช้ง่าย
ครับมันมี
เพราะว่าไม่ต้องเลือกอะไรก็หยิบมา
ทำไมถึงทำอย่างเดิมอะครับ
มันปลอดภัยมั้ง อย่างสมมติร้านอาหารก็เคยนะ ไม่ใช่ไม่เคยแบบไปกินร้านแปลกๆ
ครับ
หรือไปสั่งเมนูแปลกๆ มันไม่อร่อยว่ะ แต่งตัวเหมือนกันวัดเคยเคย มีคนว่ามากว่าทำไมสีแบบนี้
<laughs>
ก็เคยพยายามใส่เสื้อสีแดงออกจากบ้านเนี้ย แล้วพอเดินออกมาก็ กลับไปเปลี่ยนดีกว่าว่ะเงี้ย มันไม่สบายตัวไม่สบายใจ ซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่า เอ้าก็ถ้าเรา happy กับสิ่งที่มีอยู่แบบนั้น แล้วจะจะเปลี่ยนเพื่อเบื้อกอะไรล่ะ
อ้าว
ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องถูกป่ะ
น่าสนใจ
ถ้าเราสบายใจกับการใส่เสื้อสีแบบนี้แล้วเราจะต้องไปใส่แบบนั้น
ครับ
เพื่อให้ชาวบ้านเขารู้สึกว่าอ้าพี่ฉอดเปลี่ยนแล้วเพื่อ
ตรงนี้สำคัญสุดๆประชาชื่นของเราถามเรื่องความสุขแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ที่เล่ามาทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยผมพอนึกออกว่าพี่สุขคนเดียวแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
สุขสำหรับเรื่องที่แบบชีวิตในวันนี้มันประมาณนี้แหละมันก็เหมือนเดิม
ค่ะ
ความสุขของพี่ฉอดคืออะไรครับ
คือนี่แหละ คือที่เป็นอย่างเงี้ย
แล้วครับ
เพราะว่าเอาจริงๆพี่เป็นคนสุขนิยมนะ ตรงไหนไม่มีความสุขอะไม่อยู่ อะไรไม่มีความสุขอะไม่ทำ ถามว่าความสุขคืออะไร คือแบบเนี้ยค่ะ คือการใช้ชีวิตแบบนี้ ไม่ได้รู้สึกว่าไม่มีความสุขตรงไหน ไม่ได้รู้สึกว่าทนทุกข์ทรมานตรงไหน ก็เลยทำให้มันอยู่แบบเนี้ยได้ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่ต้องคิดอะไรไปข้างหน้าเยอะๆ
ครับ
แล้วก็ไม่ค่อยเป็นคนสนใจข้างหลังเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอย่าถาม มันจะมีคนถามเยอะ คิดจะเกษียณไหมคะ พอพอแก่ตัวมันจะมีคนถามประโยคนี้ คิดจะเกษียณไหมคะ เมื่อไหร่จะเลิกคะ หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีคำถามประเภทเทือกๆนี้มาเสมอ ซึ่งพี่อาจจะคิดต่างจากคนอื่นนะคะ คนอื่นเขามักจะมีการวางแผนพี่ถือว่ามันเป็นการวางแผนชีวิตเนาะว่าจะเกษียณภายในอายุเท่านี้เท่านั้นเท่านั้น
ครับ
แต่สำหรับพี่เนี่ย พี่รู้สึกว่า ถ้าพี่วางแผนว่าพี่จะหยุด วันนี้พี่คงไม่สนุกอะ
อ่า
มันจะเป็นการทำทำเพื่อจะเดี๋ยวหยุดอะ
ครับ
เดี๋ยวอีกสองปีก็เลิกแล้วเงี้ย
อ่า
เอาแล้วมันจะอยากทำอะไรวะ ถูกป่ะ เพราะมันก็จะใช้ชีวิตแบบ เอออีกสองปีกูก็เลิกแล้วกูก็ทำทำมันแค่เนี้ยเดี๋ยวอีกสองปีก็เลิกแล้ว ถ้าคนเราคิดในสมองตลอดเวลาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะหยุด
ครับ
ก็แปลว่ามึงพร้อมจะหยุดแล้วล่ะ แล้วไอ้ไอ้ช่วงเวลาตรงนั้นจะอยากทำอะไรไหมอะพี่ไม่แน่ใจ
อืม
งั้นพี่จะเป็นคนที่ไม่เคยเอาคำว่าหยุดหรือเกษียณมาไว้ในหัวแต่ว่าพี่จะคิดเสมอว่าวันไหนที่ไม่มีความสุข
ครับ
ก็จะหยุด ก็แค่นั้นเอง
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ถามว่าความสุขของพี่คืออะไรคะ ก็ทำงานก็สุขค่ะ ไปกินของซ้ำๆก็
ทำอย่างเดิม
ก็สุขค่ะ เออใช่ป่ะ
<laughs>
หรือดูหนังดูทีวีก็มีความสุขเต็มไปหมดเลย ความสุขคือ พี่เป็นคนมีความสุขง่าย
ใช่ครับ
ไม่ซับซ้อน
ใช่ครับ
ค่ะ เหนื่อยก็นอน มีมีเพลงเฉลียงเพลงหนึ่งอะ
อ่า ครับ
รู้สึกสบายดีอะไร
ร้องร้องเพลงถ้าอยากจะร้องก็ร้องไป
เออ
ทำนองนี้
ใช่ไหมเออหิวก็เอาป่วยตัวร้อนก็นอนไวเนี่ยเพลงนี้เป็นเพลงที่เป็นพี่ที่สุดเลยคือใช่ป่ะ
ทำนองนี้ ร้อนก็นอนไว อื ม
ก็หิวก็กิน เหนื่อยก็พัก
ครับ
ง่วงก็นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เสร็จเรียบร้อยครับพี่ฉอด
ดีจังเลย
ขอบคุณสุดๆครับ
ค่ะ ไม่รู้ได้ประโยชน์อะไรบ้างไหม
โอ้ ได้มากมายครับ
ค่ะ แล้วแล้วเมื่อไหร่จะไปรายการ Club Friday Show บ้างล่ะคะ
เดี๋ยวนะ อันนี้เดี๋ยวพูดกันก่อนเลย
คน
พูดกันก่อนเลย
ที่ที่มาวันนี้เนี่ยตั้งใจมาโครงการแลกเปลี่ยนเลยนะ
ได้เลยครับ คืออย่างนี้ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อน Club Friday Show เนี่ย อ่า คือถ้าผมไปอีกรอบเนี่ย ผมต้องไปอย่างองอาจสง่าผ่าเผย เพราะว่าเมื่อเทปที่แล้วเนี่ย เมื่อคราวที่แล้วนานมากแล้วเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห ฟื้นยากเลย
อ่า
ฟื้นยากเลยเป็นคนยากเลยคราวนี้
ค่ะ
คราวนี้ต้องกลับไปแบบโตแล้ว
โอเค
พร้อมที่จะเป็นอะไรบางอย่าง
จะไปคนเดียวหรือจะไปคู่
เอาที่พี่ฉอดต้องการเลยครับ
ไปคู่นะ โอเค ทุกคนคะ ทุกคน ทุกคนคะ
ได้เลยครับ
เป็นพยานให้พี่ วันนี้พี่มาให้แล้วว่าต้องไปรายการพี่
ได้ครับ
และไม่ได้ไปคนเดียว ไปคู่
ยินดีเสมอครับ และจะเป็นที่เดียวที่ผมจะไปด้วย
โอเค
ครับ
โทรบอกพี่เหม่งเลยลูก นัดเลย ลงคิว เสร็จ
เสร็จโจร
คุ้มสุดๆ <laughs> วันนี้มาวันนี้คุ้มสุดๆ